สวัสดีตอนเช้าๆครับ หลายหลังเด้อครับมาใส่มือนี่ยามหนู ยามเช้าครับ หลังแรกยังตั้งอยู่ ครับไป เบิ่งกันครับ นี่ครับใส่แต่จุดนี้นะครับเอาละอุ้ยเห็นทางหน้าติงเอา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 ทางหน้าติงครับ เอาเอาเห็นทางหน้าติงแล้ว หูหูหู แห้งเด้อครับแห้ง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 โอ้นี่ครับไม้ เอาเอารุ่นกันตัวใหญ่ตัวน้อย อืม ครับ โอ้ ได้ปลานี่ก็มีแต่หนูเทาๆครับเอา นะครับสี่หาขีดแล้วครับเออมีมือนี่ครับใหญ่แน่ครับโอ้ถ้าเก้ากับสามสี่ขีดเอา นี่ครับโอ้ครับบ่ต่ำก็หาขีดแล้วครับนี่ ฮะโอเคครับหมานครับมือนี่ อ่าครับครับครับเอาแหลกแหกหมานครับ